สบายดีพี่น้อง
สบายดีจ้า
กิน
กินข้าวเปียกเด้อพี่น้องเด้อ
ข้าวเปียกเลยพี่น้อง
ข้าวเปียกหมู โอ้น้อยก็ล้างหอยเพิ่นสิขั่วหอยแกงหอยบ่อ้น
สิพัด
เออเพิ่นสิผัดเด้อพี่น้องเด้อ ข้าวเปียกหมูกรอบ
หมูกรอบก็ใส่ได้ก็บ่
คนน้อยเฮามานอนแล้วอยู่ในห้องพี่น้องเลย
แซ่บอยู่บ่
แบบดู ลูกชิ้นลาย ทงเท่าไรเฮ้ย สิบห้าบ่
บ่ฮู้ว่า เจ้าคือให้ลูกชิ้นหลายเนาะข้อยบ่ได้มักลูกชิ้นหลายนะ
อืมข่อยสั่ง
อืม
ข่อยบอกพิเศษลูกชิ้นเด้อข่อยบอก รู้อยากเค็มๆจะว่าบ่ จะว่าเค็มอยู่บ่
สู่สู่สวรรค์บ่ได้ สวรรค์เวียงจันทน์บ่ได้แล้วข้าวเปียก ในเมืองค่อยแซ่บเหรอ
คือกันนั่นแหละ
บ่ อืม
โอ้กินก็ติดปากติดคอ อืม อยากนอนอยากนอนนะเมื่อกี้ค่ะ เรียกขนาด ผักเสริมนี่กินได้แล้วป่ะเนาะ
หมอมันบอกว่า ลวกกะหล่ำเอง
เขาก็บ่จักแล้วเออ เขาก็กินได้แต่หมูจ้ะกับไก่ ปลา เพราะว่าให้นมลูกแล้วสิจ่อย บ่จ่อยดอกกิน กินข้าวแซ่บเดี๋ยวบ่จ่อยดอกพี่น้องเอ้ย คนบ่ค่อยมักกินน่ะจ่อยอยู่ดอก
ครับพี่น้อง
ของแกมีหมูกรอบบ่
อืม
แต่มันหน่วยใหญ่ของมันน่ะ
เสียงอ่อนน้อยซับหอยพี่น้องเอ้ย ผัดใส่ใบหัวละพาบ่หรือใบกะเพราอ่อน
บุรพา
เคยกินได้เลยนะใบบัวละพา
ฮะ
กินได้บ่
ผักอิหยังก็กินได้หมดแล้วมันสุก ผักบ่สุกกินบ่ได้ สบายดีพี่น้องหมดสุขุสุคนเด้อ
อืม
ตามไปพี่น้อง
กิน อันนี้กินห้องท้องแล้วสิกินน้ำอยู่ได้
ท้องท้องบ่ล่ะ
แมวอะพี่น้องเอ้ย กินบนเรือนเลยแต่ขี่รถบนหลังคาพี่น้อง
แม่เอาปลาดุกตัวบักใหญ่ลงไปสองตัว
ปัด ไปสองตัว
เนาะ
อืม
เจ้าหักเต็งบ่ดีเฮ้ย
โอ้ชุดลำเคียงแล้ว
จะต้องเอาข้าวเอาคันซาม เอาคันซามใส่แล้วเคียงใส่อีก
เก่งแมวตัวนี้
บ่ว่ากินหมดปลาดิบพุ
เอ้า
กิน
เห็นคักแน่
เอาใครสิกินจ้ะ
น้ำบ่กินได้นอกจากแมวนะ
เออมาได้ครั้งแต่เถื่อบ่ได้กิน
มันมันไปแถวนี้บ่มันบืนไปแถวนี้บ่
ปลาดุก
บ่
สองตัวตัวบักใหญ่
บ่บืน มื้อดิมื้อก็เห็นแหละ
ข่อยเดี๋ยวนี้หาเห็นไหน
คืนมื้อนะฮะพี่น้องติ๊บเข่าไข่เลยสองติ๊บไข่ปะเลยความ สมเข้ามาโผดได้แมวตัวนี้พี่เก่ง
เอาเขาไว้ในเฮือนและที่เขานะ
จอกแก้วแตกซะอยู่ลงเมืองเลยนะพี่น้องเอ้ย น่าว่าสิไป บ่แม่นบ่เกลือเกลือตลอด
แมวตัวน่ะ
อืม
คือหามันบ่เฮ็ดดอกค่อยว่ามันอิ่มอยู่
ตัวเกลือเหรอเฮ้ย
มันมีแมวสีดำอยู่ไหน
มันมีสองตัวใด
เออ
บ่ตัวนั้นมันให้เห็นแหละตัวแม่ลูกอ่อนแหละ พอลุกขึ้นมามันก็ยังเข้ามาข้างในเฮือนอยู่แมวนะ
ข้อยเกลือมันอิ่มแล้วใด
กับอันนั้นคือกันเอออ้นเลย
หึ
มีแต่ห้อยตีนแมวอันบ่อนอันสิ่งนะตื่นมานะ
ซื้ออันนั้นมาใส่ใหม่เนาะมาจอดใส่ ตานางเนาะ บ่ให้มันเข้าเฮือนได้
ขนาดหลอกบ่ตื่นมาในอันบอนอะไรอะมีแต่ห้อยตีนมันเหยียบเต็มอยู่
อืม
ซื้อตานางมาจอดใส่
จอดก็จอดทางในแล้ว
จอดข้างนอกอ่ะ
อืมบังวะ กี่ไร่ จอดทางใน
เออเจ้าบุกี้ลูกชิ้นดิเฮ้ย
อืม เขาผ่าอะไรกินอยู่ เขาเห็นแบบมันมันแบบจะเป็นไง
ฮะ ผ่าแล้วกิน อ้าวมันต่างกันได้ผ่ากับบ่ผ่า
ปล่อยนะบ่ผ่าแล้วแซ่บ
อืม
ผ่าและผ่าสามใจ เบิ่งมันคือแบบแบบซุก
เอา
มันผ่าแล้วมันบ่แซ่บ
ผ่าแล้ว
อ้นเพิ่นว่าบ่ผ่านะมันเฮ็ดคือบ่อยากสุกเพิ่นว่า
บอกโอ้มันชุกอยู่แล้ว
คือคือขึ้นจังซั่นเพิ่น ข้อยว่ามันแซ่บหยำขึดๆอยู่ แมวขโมย ขโมยปลาไปสองตัว
มื้อนั้นก็ปลาดุกปลาขอค้างไว้โอ้แมวบ่ได้
จะต้องหาเต็งแหน่นกว่าหันไว้
อืม ตอนแรกสิจอบเบิ่งพี่น้องเอ้ย ว่ามันแมวตัวใดกันแน่
จอเปิง แล้วพี่น้องล่ะ อืม อูดล่ะ
ลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยตาอ้นอูดแล้ว
พูดแล้วบ่
อืม ถ้าอ้นอูดแล้วพี่น้อง
บ๊ายบายพี่น้อง
ขอบคุณทุกไลค์ทุกเม่นทุกคนที่เข้ามารับชมจ้า
บ๊ายบาย